นิทานเรื่อง เงินเต็มไห เมื่อนานมาแล้ว บนที่ราบสูงอันห่างไกล มีหมู่บ้านที่เป็นของชาวม้งอาศัยอยู่ ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพทำนาเป็นส่วนใหญ่ ในฤดูทำนาพวกเขาจะปลูกข้าว จากนั้นก็เก็บผลผลิตที่ได้ไว้กินในครอบครัวตลอดทั้งปี แต่ในบางครอบครัวที่มีที่นาเยอะกว่าคนอื่นๆ หรือปลูกข้าวได้มากกว่าที่พวกเขาจะกินในแต่ละปี พวกเขาก็จะแบ่งขายให้กับพ่อค้าที่เดินทางเข้ามารับซื้อในหมู่บ้าน อย่างเช่นครอบครัวของนายรวยและนางหยิน สองสามีภรรยาที่ร่ำรวยจากการขายข้าวที่ปลูกได้มากมายในแต่ละปี ทั้งสองขึ้นชื่อเรื่องความรวยที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รู้จักกันดี แต่นอกจากเรื่องความร่ำรวยแล้ว ทั้งสองยังขึ้นชื่อเรื่องความโลภและยังเห็นแก่ตัวมากๆด้วย ในทุกๆปีหลังจากที่ขายข้าวให้กับพ่อค้าคนกลางเรียบร้อยแล้ว ในช่วงค่ำของแต่ละวัน สองสามีภรรยาก็จะมานั่งนับเงินและทองที่ได้มาทั้งหมดร่วมกัน
ปีนี้เราได้ข้าวเยอะกว่าปีที่แล้ว ไหนดูซิว่าปีนี้เราขายได้เท่าไหร่
และถึงแม้ทั้งสองจะเป็นสามีภรรยากัน แต่ด้วยความโลภและเห็นแก่ตัวมากๆของพวกเขา สองสามีภรรยาจึงได้ตกลงกันว่า หลังจากที่พวกเขาขายข้าวได้แล้ว ต้องแบ่งรายได้ออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน และแบ่งให้กันต่อหน้าอย่างชัดเจนอีกด้วย หลังจากที่ได้ส่วนแบ่งแล้ว พวกเขาก็จะเอาเงินและทองของตัวเองไปซ่อนไว้ตามที่ต่างๆ โดยไม่ให้อีกฝ่ายได้รู้ นายรวยผู้เป็นสามีจะเอาเงินและทองของเขาใส่ไว้ในไห จากนั้นก็ฝังไว้ในดินที่ใต้ต้นไม้บริเวณทุ่งนาของเขา ส่วนนางหยินผู้เป็นภรรยานั้นก็จะใช้ผ้าห่อเงินและทองเอาไว้อย่างแน่นหนา แล้วซ่อนมันไว้ใต้เตียงที่เก็บสัมภาระมากมาย ที่ที่ไม่เป็นที่สังเกตของผู้เป็นสามีของเธอ อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนบ้านผู้ยากจนที่ชื่อนายลี เดินมาที่บ้านของสองสามีภรรยาคู่นี้ เขามาเพื่อขอความช่วยเหลือจากนายรวยและนางหยิน
นายรวย นางหยิน ฉันรบกวนขอข้าวพวกท่านสักกระบุงหนึ่งหน่อยได้ไหม ปีที่แล้วข้าวที่ฉันปลูกไว้มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ และมันก็ได้น้อยมากๆ จนไม่เพียงพอให้ทุกคนในครอบครัวได้กินไปจนกว่าจะได้เกี่ยวข้าวรอบนี้น่ะ เดี๋ยวฉันเกี่ยวข้าวรอบนี้เสร็จแล้ว ฉันจะเอาข้าวที่ได้มาคืนให้ โอ้ ไม่ได้หรอก นอกจากนายลีจะมีอะไรมาแลกข้าวของพวกเรา ข้าวของเรามันเป็นของซื้อของขายน่ะ ใช่ เราปลูกข้าวไว้ขาย ไม่ได้มีไว้ให้ใครฟรีๆ ถ้านายลีไม่มีอะไรมาแลก งั้นเราก็คงจะช่วยอะไรนายลีไม่ได้หรอกนะ
สองสามีภรรยามักจะเป็นแบบนี้เสมอ ทั้งสองร่ำรวยแถมยังไม่มีลูก พวกเขาจึงไม่เข้าใจถึงปัญหาที่คนอื่นๆมี นายรวยและนางหยินไม่เคยต้องพึ่งพาหรือขอความช่วยเหลือจากใครเลย ทั้งสองจึงคิดว่าการแบ่งปันของของตัวเองให้กับคนอื่นฟรีๆนั้นเป็นเรื่องโง่เขลาที่พวกเขาจะไม่มีวันทำแบบนั้นอย่างแน่นอน
แล้วนายลีไม่ลองเอาหมูหรือเนื้อของนายลีมาแลกดูล่ะ
ผู้เป็นสามีจอมโลภรู้ว่าที่บ้านของนายลีนั้นเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เอาไว้กินเอง เนื่องจากมันราคาแพงมากจนเขาซื้อไม่ไหว จึงต้องเลี้ยงสัตว์เอาไว้กินเองในครอบครัว ถึงนายลีจะเคยได้ยินมาว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เป็นคนที่โลภและเห็นแก่ตัวมากๆ แต่เขาก็ไม่เคยได้เจอกับตัวเองมาก่อน จนกระทั่งวันนี้ และถึงแม้ว่านายลีจะต้องการข้าวมากแค่ไหน แต่มันก็ไม่คุ้มที่จะเอาหมูที่เลี้ยงไว้มาแลกกับข้าวเพียงกระบุงเดียวของพวกเขา อีกทั้งหมูที่เลี้ยงไว้ก็ยังจำเป็นสำหรับคนในครอบครัวของเขาด้วย
พวกท่านมีข้าวเก็บเอาไว้มากมาย แถมยังไม่มีลูกที่จะต้องเลี้ยงดูด้วย ที่ฉันมาถามเพราะเห็นว่าพวกท่านคงจะมีข้าวไว้สำรองมากพอ ที่จะแบ่งให้กับฉันอย่างไม่ต้องลำบากเหมือนกับครอบครัวคนอื่นๆ และฉันก็ไม่ได้มาขอข้าวของพวกท่านฟรีๆสักหน่อย หลังจากที่ฉันเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ฉันจะเอาคืนให้ พวกเราคงช่วยอะไรนายลีไม่ได้หรอก ถ้านายลีไม่มีเนื้อมาแลกเรา งั้นเราก็ต้องเก็บข้าวเอาไว้ขายให้คนอื่นแล้วล่ะ งั้นก็ไม่เป็นไร เพราะมันคงจะไม่มีประโยชน์อะไร ที่ลูกของฉันจะได้กินแต่ข้าวอย่างเดียว โดยที่ไม่มีเนื้อให้พวกเขาได้กินหรอก
นายลีผิดหวังและอารมณ์เสียกับพฤติกรรมของสามีภรรยาที่โลภมากสองคนนั้นมากๆ เขาเดินออกมาทันที ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ข้าวกลับมาให้ลูกๆเลยสักเมล็ดก็ตาม
พวกท่านนี่มันเกินเยียวยาจริงๆ สักวันพวกท่านจะได้เรียนรู้ว่าในชีวิตคนเรายังมีอะไรที่สำคัญมากกว่าแค่ความมั่งคั่งที่พวกท่านทั้งสองมีอยู่ตอนนี้มากๆ
อยู่มาวันหนึ่ง นายรวยเกิดล้มป่วยอย่างกระทันหัน แถมยังอาการหนักมากๆอีกด้วย และไม่ว่านางหยินผู้เป็นภรรยาจะพาหมอมารักษาอย่างไร อาการของเขาก็ไม่ดีขึ้น นับวันมีแต่จะทรุดลงเรื่อยๆ จนในที่สุด นายรวยก็ได้เสียชีวิตลง เลยทำให้นางหยินที่ไม่มีใครสุงสิงด้วยต้องอยู่เพียงลำพังอย่างโดดเดี่ยว หลังจากที่สามีอันเป็นที่รักจากไป นางหยินก็โศกเศร้ามากๆ เธอร้องไห้คร่ำครวญอยู่หลายต่อหลายวัน และเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพัก เธอก็เริ่มดีขึ้น และนึกถึงสมบัติที่ผู้เป็นสามีของเธอได้ซ่อนเอาไว้ นางหยินพยายามค้นหาสมบัติก้อนนั้นไปทั่วทุกที่ แต่ไม่ว่าเธอจะหามันเท่าไหร่ ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลย จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆ นาข้าวที่นางหยินและสามีผู้ล่วงลับได้ปลูกเอาไว้ด้วยกัน ก็ออกรวงและถึงเวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว นางหยินได้แต่มองแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมาบนยอดข้าวที่สวยงามด้วยความเศร้า เธอยังไม่รู้เลยว่าจะเกี่ยวข้าวที่มีอยู่มากมายขนาดนั้นด้วยตัวคนเดียวได้อย่างไร
แล้วทีนี้ฉันจะเกี่ยวข้าวทั้งหมดนี้คนเดียวได้ยังไงล่ะ
นางหยินมองรวงข้าวที่อยู่ด้านหน้าของเธออย่างท้อแท้ เช้าวันต่อมา นางหยินตัดสินใจเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อหาคนมาช่วยเธอเกี่ยวข้าว ทันใดนั้น นางหยินก็เห็นนายลีที่เคยไปขอข้าวกับเธอเมื่อหลายเดือนก่อนเข้า
เอ้าลูก กลับเข้าบ้านกันได้แล้ว นายลี ฉันมีเรื่องที่อยากจะขอให้นายลีช่วยหน่อยนะ ฉันเดินหาคนที่จะไปช่วยฉันเกี่ยวข้าว แต่ก็ไม่มีใครอยากช่วยฉันเลยสักคน นายลีพอจะไปช่วยฉันเกี่ยวข้าวหน่อยได้ไหม ทุกๆปีฉันกับสามีจะช่วยกันเกี่ยวข้าว แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว และฉันก็เกี่ยวข้าวมากมายขนาดนั้นคนเดียวไม่ไหวน่ะ
นายลีได้แต่มองนางหยินด้วยความสงสารที่เธอต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนนั้น ถ้าเธอไม่โลภมากและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว เธอก็คงจะมีคนอีกมากมายที่เต็มใจและอยากที่จะไปช่วยเธอเกี่ยวข้าว
งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันจะไปช่วย แต่นางหยินต้องแบ่งข้าวให้ฉันครึ่งหนึ่งเพื่อเป็นค่าจ้างด้วยล่ะ หรือไม่ก็จ่ายเป็นเงินหรือทองก็ได้
นางหยินไม่ได้เปลี่ยนไป เธอยังคงโลภอยู่เช่นเคย เธอไม่อยากที่จะเสียผลประโยชน์และให้ข้าวหรือเงินทองของเธอกับเขาแม้แต่อย่างใด
แล้วทำไมทีกับคนอื่น นายลีถึงยอมช่วยเขาฟรีๆโดยไม่คิดค่าจ้างเลยล่ะ
นายลีถึงกับนึกขำกับนิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยของนางหยิน
กับชาวบ้านคนอื่นๆ เรามักจะช่วยเหลือกันและกันอยู่เสมอนะสิ แล้วนางหยินเคยทำอะไร หรือช่วยอะไรฉันหรือเปล่าล่ะ ถึงจะมาขอให้ฉันทำงานให้นางหยินฟรีๆแบบนี้น่ะ นางหยินควรจะต้องดีใจด้วยซ้ำที่ฉันยังตอบรับและเต็มใจที่จะช่วย
เมื่อเห็นสีหน้าและแววตาที่หนักแน่นของนายลีแล้ว นางหยินก็ถึงกับละอายใจเป็นอย่างมาก เธอรู้ว่ามีแค่นายลีเท่านั้นที่จะช่วยงานเธอได้ในตอนนี้ เพราะเขายังต้องหารายได้เพื่อเลี้ยงลูกของพวกเขา
ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะให้ข้าวครึ่งหนึ่งเป็นค่าจ้างที่นายลีช่วยฉันก็แล้วกัน งั้นก็เป็นอันตกลง พรุ่งนี้ฉันจะไปเกี่ยวข้าวช่วยนางหยินตั้งแต่เช้าเลย
เช้าวันรุ่งขึ้น นายลีออกจากบ้านตั้งแต่เช้า และไปช่วยงานนางหยินตามที่ได้สัญญาเอาไว้ เขาช่วยเธอเกี่ยวข้าววันแล้ววันเล่า ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ถึงนายลีจะยากจน แต่เขาก็เป็นคนขยันและตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่อยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็ทำให้นางหยินทุ่นแรงไปได้มากเลยทีเดียว เย็นวันหนึ่ง หลังจากที่ทำงานหนักและเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งวันแล้ว นายลีก็ตั้งใจจะเดินไปพักผ่อนที่ใต้ต้นไม้ที่อยู่บริเวณทุ่งนาของนางหยิน แต่เมื่อเขาไปถึงที่นั่น เขาก็เห็นส่วนหนึ่งของไหโผล่ขึ้นมาจากพื้นใต้ต้นไม้ต้นนั้น นายลีจึงลองใช้มือขุดลงไปในดิน จนพบกับไหที่เต็มไปด้วยเงินและทองมากมายอยู่ในนั้นแน่นอนว่าเขาตื่นเต้นและดีใจมากๆ ที่อยู่ดีๆก็เจอสมบัติมากมายขนาดนี้ นายลีมองไปรอบๆ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเดินมา และเห็นสมบัติที่อยู่ในมือของเขา จากนั้นนายลีก็เอาเสื้อพันโถนั้นจนมิด และใช้แขนประคองมันกลับไปที่บ้านของตัวเอง นายลีตัดสินใจเขาเก็บไหใบนั้นไว้ที่บ้านของเขาก่อน และไม่เคยหยิบมันออกมาใช้เลยจนเวลาผ่านไปหลายต่อหลายวัน ก็ยังไม่มีใครถามถึงไหหรือเงินทองที่หายไปเลยสักคน นายลีจึงคิดว่าไหใบนี้น่าจะเป็นของนายรวย สามีผู้ล่วงลับของนางหยินแน่ๆ
ถ้าฉันเก็บสมบัติพวกนี้เอาไว้ ลูกๆของฉันก็คงจะไม่ต้องทนหิวอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
แม้ครอบครัวของนายลีจะลำบากและต้องการเงินมากๆ แต่นายลีก็รู้สึกผิดเกินกว่าที่จะเก็บของที่ไม่ใช่ของเขาเอาไว้เป็นของตัวเองได้ เขาจึงถือไหใบนั้นกลับไปคืนให้กับนางหยิน
หลายวันก่อน ฉันไปพักที่ใต้ต้นไม้แล้วเจอไหใบนี้ฝังอยู่ที่นั่น ฉันคิดว่านายรวยน่าจะเป็นคนฝังเอาไว้ นางหยินรับมันกลับไปเถอะ ส่วนค่าเกี่ยวข้าวที่ฉันได้บอกว่าจะเอาข้าวครึ่งหนึ่งที่เกี่ยวได้นั้น นางหยินก็ไม่ต้องเอามาให้ฉันหรอกนะ ปีนี้ข้าวของฉันสมบูรณ์กว่าปีที่แล้ว และมันก็คงพอสำหรับครอบครัวของฉันแล้วล่ะ นางหยินเก็บข้าวพวกนั้นไว้ขายเถอะ ฉันไม่ได้คิดที่จะเอาเปรียบนางหยินแต่แรกอยู่แล้ว ฉันรู้ว่านางหยินต้องลำบากแค่ไหน ที่จะต้องทำทุกอย่างที่เหลือทั้งหมดเพียงคนเดียวแบบนี้ ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยอีกก็บอกก็แล้วกันนะ
นายลียื่นไหสมบัติที่เขาเจอให้กับนางหยินด้วยความเต็มใจและรู้สึกดีมากๆ เมื่อนางหยินเห็นไหใบนั้น เธอก็ดีใจมากๆเช่นกัน และแทบไม่อยากที่จะเชื่อว่าไหที่เธอพยายามตามหานั้นจะกลับมาหาเธอในรูปแบบนี้ เธอไม่อยากเชื่อว่าคนที่เธอเคยคิดที่จะเอาเปรียบ ซ้ำยังยากจนมากๆอย่างนายลีจะซื่อสัตย์ถึงขนาดนี้ และถึงแม้ว่าเขาจะมีโอกาส แต่เขาก็ยังเลือกที่จะไม่ทำผิด และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองได้ยังไง หลังจากที่นายลีเอาไหมาให้และเดินกลับบ้านไปแล้ว นางหยินยังคงคิดหาสาเหตุต่างๆนานามากมาย ว่าทำไมนายลีถึงเป็นคนซื่อสัตย์ถึงขนาดนี้ เธอรู้ว่าเขามักจะช่วยเหลือชาวบ้านคนอื่นๆ โดยไม่รับสิ่งตอบแทนใดๆเป็นสินน้ำใจ ถึงแม้ว่าครอบครัวของเขาจะลำบากมากๆก็ตาม นายลีมักจะเป็นที่พูดถึงในทางที่ดีจากชาวบ้านแถวนั้นอยู่เสมอ ซึ่งต่างกันกับเธอและสามีผู้ล่วงลับเป็นอย่างมาก ที่ถึงแม้จะร่ำรวยและมีเงินทองมากมาย แต่ชาวบ้านก็พากันเบือนหน้าหนีและไม่อยากที่จะคบหาสมาคมด้วย แม้กระทั่งในวันที่สามีของเธอจากไป ก็ไม่มีใครอยากที่จะมางานศพของเขา นางหยินจึงคิดว่าต่อให้เธอมีเงินมากมายก็คงไม่ช่วยอะไร เพราะตายไปก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี เช้าวันต่อมา นางหยินถือถุงผ้าที่ห่อเงินและทองส่วนหนึ่งที่เธอได้เก็บเอาไว้ไปที่บ้านของนายลี
วันนี้ฉันมีของมาให้นายลีและครอบครัว เพื่อตอบแทนความมีน้ำใจที่นายลีช่วยเหลือฉันในยามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือน่ะ
จากนั้นนางหยินก็หยิบห่อเงินและทองที่เธอถือมาให้กับนายลีและภรรยาของเขา
ขอบคุณนายลีมากๆนะที่ช่วยฉันเกี่ยวข้าว และสอนบทเรียนให้ฉันรู้ว่ามันไม่ได้สำคัญเลยว่าเรามีเงินมากมายแค่ไหน ในเมื่อเวลาที่เราตายไปเราก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี นายลีกับภรรยาเก็บเงินและทองพวกนี้เอาไว้เถอะ มันเป็นค่าจ้างที่คู่ควรกับความดีที่นายลีมีน่ะ และฉันก็อยากจะขอร้องให้นายลีมาช่วยฉันเกี่ยวข้าวแบบนี้ทุกๆปีจะได้ไหม เดี๋ยวฉันจะแบ่งข้าวที่ได้กับค่าจ้างอีกส่วนหนึ่งเป็นการตอบแทน
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางหยินและครอบครัวของนายลีก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันมากๆ นางหยินก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองและเข้ากับคนอื่นๆในหมู่บ้านได้มากขึ้น